โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ณ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ บนเนื้อที่ สิบสาม ไร่ ได้วิวัฒน์พัฒนาก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง อักษรย่อประจำโรงเรียน สจุด ยจุด สีประจำโรงเรียน สีม่วงเหลือง สีม่วง แสดงถึงความกล้าหาญ อดทน สีเหลือง แสดงถึงความเป็นผู้มีวินัย ความเข้มแข็ง เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้เป็นเห็นทักทาย คำขวัญประจำโรงเรียน เน้นคุณธรรมนำวิชาการ สืบสานคุณภาพชีวิต อุทิศเพื่อส่วนรวม คติธรรม สุวิชาโน ภวังโหติ หมายถึง ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ปัจจุบันมีนางสาวอภิญญา เกลื่อนสิงห์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน แปดสิบสี่ คน โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความประพฤติดี มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง มีการบริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์การศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ก้าวทันเทคโนโลยี เรียนรู้อย่างมีความสุข น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง รู้เท่าทันการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง มีการจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นครูผู้สอนให้ตั้งคำถามชวนให้ผู้เรียนช่วยกันคิด กำหนดภาระงานจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ให้ผู้เรียนร่วมกันค้นหาคำตอบเป็นกลุ่มแล้วลงมือทำงานจนสำเร็จ มีการนำเสนอความคิดเห็นและสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งทำให้ผู้เรียนมองเห็นความจริงซาบซึ้งในคุณค่าพร้อมทั้งมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม เกิดความปรารถนาจะร่วมแก้ปัญหาและสร้างสรรค์พัฒนาสังคม สอง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยการให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในโรงเรียน เช่น การปลูกผัก การทำอาหาร การทำงานศิลปะ การแสดงบทบาทสมมุติ เป็นต้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักวางแผนแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ สามารถประเมินผลการปฏิบัติงานของตนเอง และนำไปปรับปรุงพร้อมทั้งนำเสนอผลงานต่อผู้อื่น ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนรู้ความต้องการรู้จุดเด่นจุดด้อยของตนเอง สามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งใกล้ตัวและเลือกใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ช่วยให้คิดตัดสินใจแก้ปัญหาง่ายๆของตนเองได้ แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ที่สำคัญสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สาม จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้แก่ การจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน กีฬาสานสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และวินัยนักเรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัส การนำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทุกระดับช่วงชั้น กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมประเพณีวัฒนธรรมและธรรมศึกษา ตลอดจนส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันทักษะด้านต่างๆอย่างหลากหลาย มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ประชุม เพื่อเขียนโครงการและดำเนินกิจกรรมตามที่วางแผนไว้พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานให้ผู้อื่นทราบ สี่ ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวัน เพราะการศึกษาอยู่ในกิจกรรมทุกอย่างของชีวิต ช่วยให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ด้วยดี ครูสร้างระบบวิถีชีวิตที่ดีงาม ทำชีวิตให้เป็นการศึกษาเริ่มจากการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่กิจกรรมหน้าแถวตอนเช้า การเคารพธงชาติ การร้องเพลงชาติ การสวดมนต์เจริญสติ การเรียนการให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ การทักทายสวัสดี อัตลักษณ์ประจำโรงเรียนว่ายิ้มง่าย ไหว้เป็นเห็นทักทาย จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา และความตั้งใจเสียสละของคณะครูบุคลากรและนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติระดับชาติหลายรายการได้แก่ ผู้บริหาร นางสาวอภิญญา เกลื่อนสิงห์ ได้รับรางวัลเกียรติบัตร เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านการบริหารระดับประเทศจากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นผู้บริหารดีศรีปลายพระยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอภิญญา เกลื่อนสิงห์ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศ อันดับสองกิจกรรม ถอดบทเรียน ระดับผู้บริหาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภท ผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลชมเชย Best Practice การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม บี แอล ที วี ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประกวดคลิปวิดีโอ Best Practice ของโรงเรียนในสังกัด ระดับโรงเรียนขนาดเล็ก ประเภททักษะชีวิต ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตของโรงเรียน โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง ได้รับเกียรติบัตร เพื่อแสดงว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีผลการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ออกรายการของสพท ช่องรายการ พุธเช้า ข่าวโรงเรียน จากการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเรื่องมโนราบ้านศรีพระยา ส่งผลให้มีผลงานเป็นที่โดดเด่น และได้รับคัดเลือก ครูผู้สอน ได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้ฝึกซ้อมรายการแข่งขันเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในการแข่งขัน ทักษวิชาการระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคใต้ ณ จังหวัดสตูล ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ได้รับรางวัลครูดีศรีปลายพระยา นักเรียน โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รายการแข่งขันเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในการแข่งขันทักษวิชาการ ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคใต้ ณ จังหวัดสตูล นักเรียน โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง มีผลการแข่งขันชนะเลิศในการแข่งขันทักษวิชาการหลายรายการ และได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันระดับเครือข่าย เพื่อไปแข่งขันต่อในระดับจังหวัดต่อไป นักเรียน โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง เด็กชายทนพัฒน์ ด้วงแก้ว น้องภูผา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง ได้รับคัดเลือก และได้รับโอกาสจากรายการซุปเปอร์เทนในการโชว์ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์เรือไททานิค จากผลงานและรางวัลที่ได้รับส่งผลให้โรงเรียนบ้านศรีพระยาราษฎร์บำรุง เป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าสง่างามปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันที่มุ่งสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพมีคุณธรรมจริยธรรมออกสู่ชุมชนและสังคมต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ